ได้ไหม เออ มาเลย เนี่ยว่าพี่แพ้ว่าพี่มุ้ย iPad น้อย มายังเอ่ย มาหรือยังเอ่ย ลงใหม่จ้าคุณพี่เพิ่งลงเลยเมื่อกี้สดๆ สวย ใครรับรีวิวพิมพ์เร็ว พิมพ์เร็ว โอ้ย เป็นไงล่ะอาลี สุดยอดเลยเนาะ สวยเนาะ เสื้อยืดแขนยาวป้ายโลก สองพันเก้าร้อย เออรีวิวเสื้อยืดแขนยาวป้ายโลก สองพันเก้าร้อยบาท พี่ มากันหรือยัง สวัสดีค่ะ พี่ชุลีพร สวัสดีค่ะ โอ้โห ใครรอไหม เสื้อยืดแขนยาว สวยมาก ดีนะเนี่ย สีสวยนั้นเลยเนาะ มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว โอ้โห พี่ ใครปล่อยคิวเนี่ย ได้ไหม งั้นฉันต่อใช่ปะ อันนี้เหมียวมีอะไรพี่
อืม
มาริโอ มีแค่นี้ใช่ป่ะ ป้ายอยู่ไหนอ่ะ โอ้โหมีของต่อสวยๆ ใครรับรีวิวมาแล้วจ้ะ ป้ายไปไหน
ไม่เป็นไรนะ
ป้ายไม่มีแล้วใช่ไหม สองพันเก้าค่ะ ลูกค้ากระสอบนี้ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเด้อ ปกติ สามพันสองร้อย ลดเหลือ สองพันเก้าร้อย ช่วงโปร ช่วงโปร ใครเอากระสอบรีวิวพิมพ์เลย นี่ ป้ายโลกนะคะ ป้ายนี้เลยนะ นี่ ดูเถอะพี่ เกรด A ค่ะ เกรด A ค่ะ หรือว่าเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์หนึ่ง ไซส์คละไซส์รวม นี่ เอาไปเลย สองพันเก้าร้อย ค่ะ ใครรับรีวิวพิมพ์เลย ลูกรีวิวได้คนเดียว ลูกใหม่มีเยอะค่ะ สวยๆเลย พี่โจ๊กเอาไหมเนี่ย พี่โจ๊กเอายืดแขนยาวไหม พี่โจ๊กเอาไหมยืดแขนยาว กี่ตัวประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย ตัวบวกลบนะคะ สี่สิบห้ากิโล พี่ พี่โจ๊กเอาเปล่าดูแขนต่ออย่างสวยเลยอะ่ะ มันจะมีแขนต่อบ้างนะคะ บางกระสอบเยอะ บางกระสอบน้อย แต่อย่างสวยเลยอ่ะพี่ดู แขนต่อสวยมาก ผู้หญิงก็ใส่ได้นะคะ บอกเลย นี่ งานแบบเพิ่งลงเลยพี่ หล่อๆเลยครับ ต้นทุนถูกๆไปเลย หูสวย ใครรับกระสอบรีวิวพิมพ์รับกระสอบรีวิวมาเลยนะจ๊ะ กระสอบใหม่ก็ได้มีเยอะเลยเพิ่งลง อะไรคะ จะบอกนะว่า โอ้สแวักสแวัก ตายแล้ว อืม น่ารักอ่ะ ขายไม่ทันช่วงนี้แม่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  ของเยอะหรอ ขายไม่ทันอ่ะ หนูพี่ดูน้องการ์ตูน น้องการ์ตูน โอ้ลมธรรมชาติค่ะ ลมธรรมชาตินะคะ นี่ กาฟิลแมวกาฟิล แมวกาฟิล อุ้ยพี่ออกสวยอ่ะ ใครรับพิมพ์รับมานะ โอ้โหแล้วออกแขนต่อสวยๆเลยอ่ะพี่ดูเหอะ เนี่ย หายากนะแขนต่อแล้วก็แพงแพงพี่ ลายพรางลายพราง มาเร็วมาเร็วใครรับ อุ้ย party dress หนึ่งค่ะหนึ่งค่ะเธอหนึ่งหนึ่งสุดท้ายค่ะ หนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วย สวยนะพื้นพื้น โอ้ ใครไม่เอาเสียใจนะเนี่ย เสียเสียจุยเลยนะ นี่นี่ ผู้หญิงก็ใส่ได้ เอาไปขายทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยโหสวยอ่ะ งานแขนต่อออกดีอ่ะกระสอบเนี้ย ของเพิ่งลงนะคะ ลูกค้ามา ใหม่ๆเลยเนี่ย ใครเอารับมาเลย มาเป็นช่วยกัน เนี่ยพี่งานแขนต่อ บางป้ายเขาก็มีนะพี่แขนต่อบางป้ายเขาก็ไม่มีนะ เห็นไหมแต่แบบ อย่างลูกเนี้ยถือว่าออก ออกติดแขนต่อมาเยอะเลย ลมธรรมชาติ ขออภัยในความลมธรรมชาติ สกรีนค่ะสวยๆนะคะ มีทั้งพื้นมีทั้งสกรีน รวมทุกไซส์นะคะ ไซส์กำลังดี ผ้าสะอาดไม่หนามาก ทำไม คนดูเยอะจัง เหรอ อ๋อ ทำไมแขนต่อเยอะจัง อุ๊ย เธอฉันมองไม่เห็นละ เธอ สวยอะ ลงปุ๊บรีวิวปั๊บเนี่ย ของแบบ สวยๆเหมือนเดิม ตึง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  <coughs> ใครรับรีวิวพิมพ์เลย สองพันเก้า มองไม่เห็น ปาร์ตี้เดทแดงสอง ได้ได้ ได้เธอรับเลย นาซา เฮ้ย นาซาสีเขียวนี้สวยอะ เลมอน เลมอน ได้ได้ มี มี เนี่ยพี่ดูสีสดๆเลย ไซส์รวมนะจ๊ะ อันนี้ไปตกปลาค่ะ ตกปลา ใครรอลูกรีวิวรีบมาเอาไปเลย ใส่ได้ตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ขายได้ทุกวัยด้วยนะเนี่ย วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยทำงาน วัยอะไรได้หมดนะคะ สวยๆเลยจ้ะ ราคาเท่าไหร่คะ เพิ่งมา เอ๊ะ หนูใส่ราคาไว้ที่หัว หัวโพสต์ป่ะ อ๋อ นึกว่าลืมใส่ สองพันเก้า คุณพี่ สองพันเก้า จ้า ฉันใส่ป่ะวะ เออ มันขึ้นป่ะวะ นึกว่าลืมใส่ราคา สองพันเก้า พี่ โปรโมชั่นนะ ปกติ สามพันสองร้อย บาทเด้อ รับไหมคุณพี่ ถ้ารับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยนะ ได้ทุกตัว ลูกรีวิวส่งฟรี ลูกใหม่ไม่ได้ส่งฟรีลูกค้า แต่ยังไงก็คุ้มแหละ เพราะว่าโปรโมชั่นมาแล้ว อุ้ย สวยจังเลย เนี่ย ผ้าสะอาดสะอาดนะคะ ไซส์หล่อๆเลย โห เยอะจังลูกหนึ่ง ต้นทุนตกสิบกว่าบาทเองค่ะพี่ ต้นทุนตกตัวละสิบกว่าบาทนะจ๊ะ ใครจะเอาก็เอาไป เฮ้ย มีสองตัวอยู่ไหนเนี่ย เห็นอยู่อีกตัวหนึ่งอะ อยู่ไหนนะ ใครจะเอาลูกใหม่ก็สั่งได้นะคะ มีเยอะเลยค่ะ นี่สองตัวฝาแฝด อุ้ยพี่ฝาแฝด เอาไหม เอาไหม รับพิมพ์รับนะจ๊ะ ไปแบบไวๆอะพี่ เดี๋ยวหนูไปเรียงผ้าข้างหลังให้ ใครรับพิมพ์รับมาเลย
เดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวหันพัดลมไปให้พี่ก่อน ค่ะไปไหน นี่คือคอมเมนต์ลูกค่ะ
อืมง่ายเลย
เหนียวเหนียว
โอ้โคตร
ของถึงเร็วมากสั่งเมื่อวานถึงวันนี้ขอบคุณค่ะคุณพี่พี่พิมพา ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สั่งเพิ่มได้นะคะ ใครจะเอาอะไรสั่งเพิ่มได้เลยวันนี้มีรอบส่งค่ะ ใครรับอันนี้นะรับมาได้เลยพี่ สวยๆทั้งนั้นเลย มานะ หูสีแดงสดมาก นี่ สีสดสดผ้าสะอาดสะอาดเลยลูกค้า ไปรับมาเลยนะ ได้ทั้งหมด ทั้งลูกเลย ที่ขายได้สบายสบายเลย ต้นทุนสิบกว่าบาท ผ้าเกรด A นะจ๊ะ หืม สีขาวขาวจั่วเลย ไซส์กำลังดีนะคะ ค้าไซส์เล็กกลางใหญ่ สกรีนแน่นๆเลยค่ะตัวนี้ ผ้าสวยซักรีดนิดนึง ผ้าฟูๆขายง่ายๆเลย เนี่ยแขนต่อยังมีอีกเลย ใครจะเอานะจ๊ะ รีบทักเลยอ้าว เจอแล้วสิ ไดโน ไดโน น้องไดโน แขวนให้พี่หน่อยจ้ะ สีพื้นก็สวยนะคะ อาจจะมีติดคอปกมาบ้างพี่แต่ไม่เยอะ บางลูกก็ไม่มี บางลูกก็มีไม่กี่ตัว สองสามตัว สามสี่ตัว แจ้งไว้ก่อน โอ้ ตัวนี้ลายทางหล่อๆเลยครับ สองพันเก้าร้อยนะคะ ยังไงก็คุ้มค่ะ ราคานี้ เนี่ยพี่ขายแบบสบายๆนะคะ ผ้าใหม่ๆเนี่ยสกรีนแน่นๆสีสดๆนะคะ เออ เอ้าเขาก็ยื่นมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะอันนี้ จำได้ปะ แล้วเขาก็เก็บกลับไป
ลองดู
เขายื่นมาให้พี่ตั้งแต่แรกแล้วนะ แล้วเขาก็เก็บกลับไป อันไหน ไม่ติดใจเขาเหรอ ใครรับกระสอบนี้ได้ทุกตัวจ้ามาเลยนะ
อืม
รับ
เนี่ย
สวยๆเลยขอบคุณค่ะ สวยค่ะ สวยจริง สวยและใหม่ แต่ลูกค้า ไม่เห็นไลฟ์เลย ใครมาดูย้อนหลังก็สั่งตามได้เลยนะคะพี่ขา ของลงใหม่แล้วค่ะ แต่สวยเลยพี่ พัดลมไป มาจ้ะ ไม่ได้กล้องใหญ่นะ มา โอ้โห พี่ใครจะรับลูกรีวิว รีวิวอยู่ไม่นานนะคะ
เดี๋ยว
นี่นะคะฉีก ไปเอาได้ทุกตัวนะคะ หรือใครจะเอากระสอบใหม่ก็ตามใจเลยนะคะ ถ้ารับรีบรับเลย สวยๆแบบนี้ ดูสิพี่ นี่ ดูเถอะ เนี่ยค่ะ ได้ทุกตัวนะคะ ถ้าใครรับตัวรีวิว หรือถ้าใครจะรับกระสอบใหม่ก็สั่งได้เลย ป้ายโลกนะคะ โปรให้เนี่ยเพิ่งลงค่ะ แขนต่อออกอย่างสวยเลยครับ อ่ะ นี่นะคะ ใครสนใจแคปเลย แคปสั่งได้เลย สองพันเก้าร้อย บาท โปรโมชั่นป้ายโลกค่ะ ขอบคุณค่ะ